สวัสดีค่ะ วันนี้โมเน่มาแบ่งปันไอเดียนะคะการเย็บ เราจะใส่ แขน ปลายแขนเสื้อที่เป็นยางยืดแบบนี้นะคะเอาไปทำพวกเสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าทำเป็นปลายขากางเกงก็ได้นะคะ วิธีการใส่ยางยืดแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแบ่งแบ่งปันไอเดียนะคะ อันนี้จะทำเป็นใส่ยางยืดตรงปลายแขนเสื้อนะคะ ปลายแขนเสื้อ อันนี้โมเน่ก็วัดเนี่ยนะคะปลายแขนเสื้อแบบนี้ อันนี้แขนเสื้อเนาะอันนี้ปลายปลายแขนเสื้อ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะยี่สิบ ยี่สิบนิ้วเนาะยี่สิบนิ้วคูณสองเพราะว่ามีมีสองฝั่งแบบนี้นะคะก็เป็น เอ่อสี่สิบ เราก็ตัดผ้านะคะ ตัดผ้าเราก็ดู ความกว้างของยางยืดด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัดผ้าดูความกว้างของยางยืด ลองลองวัดดูนะคะว่าจะตัดประมาณเท่าไหร่มันทบออกมาแล้ว มันเหลือพื้นที่ตรงนี้ให้เย็บไหมอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะความยาวผ้าเราจะตัดเท่าไหร่เราก็ดู ปลายปลายแขนนะคะปลายแขนกว้างเท่าไหร่เราก็ลองทบ เทียบใส่กันดูเท่ากันไหมนะคะแบบนี้นะคะอ่าเท่ากันแล้วเนาะ เราก็จะมาตัด เราก็จะมาเย็บยางยืดนะคะใส่ยางยืด อันดับแรกเนาะเราตัดความยาวอะไรเท่ากับปลายแขนแล้วนะคะแล้วเราก็พับทบครึ่งแบบนี้นะคะ นี่เป็นสันทบนะคะพับทบครึ่งแบบนี้เนาะ อันนี้เราก็มาด้านนี้นะคะ ด้านที่ไม่ใช่สันทบนะคะ ทีนี้ยางยืดเราจะตัดเท่าไหร่ดีนะคะมันเป็นม้วนแบบนี้เนาะ นี่วิธีการวัดนะคะเราก็พับทบครึ่งเรายางยืดวาง เราไม่ต้องให้มันเอ่อเต็มพื้นที่แบบนี้นะคะเราก็หักออกสักนิ้วครึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะความใช้ยางยืดยาวประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ ช็อก ไว้ เราก็ตัดความยาวยางยืดเลยนะคะ ตัดความยาวยางยืดเสร็จแล้ว เราก็เอายางยืดโค้งอย่างนี้มานะคะอันนี้มาด้านนี้นะ โค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มา ทาบกันแบบนี้นะ อ่า นี่นะคะ ย้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาหลุดนะคะ เย็บเย็บอย่างนี้ยาวลงมาเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมย้ำด้วยนะคะ จะได้แบบนี้ อันนี้เมื่อเราได้แบบนี้นะคะ อย่างนี้เนาะเราก็พับ เอายางยืดเนี่ยเข้ามาแล้วก็เอาผ้านี้สอดเข้าไปนะคะ แบบนี้นะ ก็คือให้ยางยืดอยู่มุมนี้ เราก็เย็บนะคะ เย็บโดยรอบเลย อันนี้เราไม่ต้องเย็บทับยางยืดนะคะอย่าอย่าอย่าเย็บทับยางยืดนะให้เย็บชิดชิดยางแต่ว่าไม่ทับยางยืดนะคะ เนี่ยนะคะยางยืดอยู่ตรงนี้เราก็เย็บ เลยมาสัก ครึ่ง มิลสองมิลอย่างนั้นนะคะไม่ต้องเย็บทับนะคะ เพราะว่าเราจะดึงยางยืดม้วนอย่างนี้ไม่ได้ นี่เราก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จับเอามือลูบๆดูนะคะว่าขอบยางยืดมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ปักเข็มลงแล้วก็ดึงยางไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเย็บทับยางยืดเราจะม้วนยางยืดมาอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ม้วนกลับมาอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องเย็บอย่าอย่าทับยางยืดนะคะ นี่ก็มา เย็บลงบนผ้าเย็บไปเรื่อยๆเลยนะคะจนสุด แบบหนึ่ง อ่าสุดแล้วนะคะ ทีนี้เป็นแบบนี้เนาะ เราก็ดึง ยืดยางยืดเนี่ยให้เนื้อผ้ากับยางยืดของเขามาสม่ำเสมอกันนะคะ ดึงนะคะ เนี่ยนะคะให้เขาสม่ำเสมอ กันแบบนี้นะคะ อ่าเราก็เสร็จละปลายแขนยางยืดทีนี้เราจะไปประกอบใส่กับตัวแขนนะคะ ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะอันนี้เป็นแขนเสื้อของเราเนาะ ที่เราตัดไว้แล้วนะคะอันนี้เป็นปลายแขนเสื้อ เราก็จะเอามาใส่ ใส่ปลายแขนเสื้อนะคะ นี้ ใส่ปลายแขนเสื้อ แล้วเราก็เย็บเลยนะคะ เย็บไปเรื่อยๆจนรอบปลายแขนเสื้อเลยนะคะ อันนี้เราก็ไม่ต้องเย็บทับยางยืดนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเย็บทับตอนหลังนะคะเพราะเราต้องดึงเฉลี่ยยางให้เขา smooth กันด้วยนะคะ ตอนสุดท้ายเราก็ดึงยาง ปักเข็มไว้นะคะต้องปักเข็มไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวดึงเดี๋ยวยางมันจะดีดนะคะ เย็บแล้วนะคะโดยรอบแขนเลย เป็นแบบนี้นะคะเราก็ดึงออกมา เราก็ ดึงยางให้เขา smooth smooth กันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็พลิกแขนเสื้อเราก็นำไปโพ้งตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ โพ้งเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะได้แขนเสื้อ นะคะ อันนี้พอเราดึงเราโพ้งอะไรเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราค่อยมาเย็บทับยางยืดกันยางเขาบิดอีกรอบหนึ่งตอนสุดท้ายนะคะ นี่เราได้แล้วนะคะแล้วเข้ามาเย็บทับ บนตัวยางยืดอีกรอบหนึ่งนะคะกันยางเขาบิด บิดไปบิดมานะคะ เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็โพ้ง อะไรเรียบร้อยด้านในเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บเย็บล็อกยางยืดนะคะ เราไม่ได้เย็บล็อกรอบแบบนี้นะคะเราเย็บ ตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะเย็บล็อกแบบเส้นยาวลงมา เย็บล็อกประมาณสองสองช่วงก็พอนะคะ ใต้ใต้วงแขนแล้วก็ด้านหน้านะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะล็อกไม่ให้ยางเขาบิดเฉยๆนะคะพอใส่ใส่ไปเดี๋ยวยางเขาจะบิด ล็อกไว้ไม่ให้ยางเขาบิดขึ้นไม่ให้ยางมันเคลื่อนที่อะค่ะ นี่เนาะ นี่นะคะ ตัดเศษดงเศษได้อะไรให้เรียบร้อย นี่ก็ดึงให้เขา smooth smooth กันนะคะ นี่เราก็ล็อกไว้แล้วนะคะ ดึงเขา smooth กัน ในยางยืดเขาก็จะไม่บิดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาแขนเสื้อที่เราได้เนี่ยไปประกบกับตัวเสื้อได้เลยนะคะ